สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้า1คันนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งาน เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายในราคาที่ประหยัดแล้วก็รถเน้นว่าดูแลรถง่ายๆ ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ Toyota Corolla AE ตอง1นะครับ ปี 1996 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ รถบ้านใช้น้อยมากนะครับ สภาพสวย สีตีว่าใช้งานได้ครับ ภายในช่วงล่างใช้งานได้ปกติทุกอย่าง คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ 59,000 บาทครับผม รถอยู่แถวสถานี BTS บางหว้านะครับ สภาพสีใช้งานได้นะครับ เอาไปใช้งานในราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มครับ ซื้อไว้ติดบ้านให้คุณแม่คุณพ่อใช้ เดินทางใกล้ไกลอำนวยความสะดวกได้หมดครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เน้นใช้งานราคานี้ต่อรองกันดูนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ไกลๆลองโทรสอบถามเช็คสภาพตรวจสอบกันอีกทีนะครับ ให้เขาขับส่งได้ครับ เงินไม่หายครับ รถถึงบ้านแน่นอน สภาพสวยครับภายในใช้น้อย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ได้แน่นอนราคาแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ มอเตอร์ไซค์ ยังแพงกว่าเลยครับ ลองคำนวณดูได้ อันนี้เดินทางไกลปลอดภัยสะดวกสบายฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ร้อน ให้คุณแฟนให้คุณลูกใช้งานคล่องตัวครับ ดูแลซ่อมง่ายครับ ตัวนี้ถือว่าเอาไปใช้งานสบายครับ ลองชมดูก่อนนะครับ อะไหล่มีแน่นอนนะครับ เครื่องรุ่นนี้อึดเป็นที่รู้จักแน่นอนครับ ถ้าสนใจเน้นให้โทรสอบถามนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ ลองชมดูได้ คันนี้ก็หาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนคลับของ AE นะครับ มีอะไหล่มีคนใช้อยู่ครับ ลองเข้าไปศึกษาดูได้เลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ถ้าชอบโทรได้เลยนะครับ เอาไว้ใช้งานกันครับผม